สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนเครื่องหมายในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องหมายในภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้นนะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจความหมายการทำงาน ได้นั้นนะครับ จะถูกแบ่งออกตามประเภท ของการใช้งานและเหตุการณ์นะครับเช่น ต้องการเปรียบเทียบนิพจน์ว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับก็จะใช้เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์เข้ามาเปรียบเทียบนะครับ หรือหากต้องการเปรียบเทียบนิพจน์ หรือค่า2ค่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะก็จะใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบมากกว่าหรือน้อยกว่าดังนั้นเครื่องหมายในภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับเครื่องหมายเปรียบเทียบ เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์ นักเรียนดูดีๆนะครับ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับนับเป็นเครื่องหมายที่มีความคุ้นเคยการใช้งานบ่อยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การบวกลบคูณหารนั่นแหละที่นักเรียนคุ้นเคยนะครับสามารถ นำเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษา C ได้ดังตารางนี้นะฮะ อันนี้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารนะครับเปอร์เซ็นต์ เรามาดูความหมายนะครับที่จะเอาไปใช้งานนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ ใช้เพื่อบวกเช่น a บวก b นะเครื่องหมายลบเช่น a ลบ b เครื่องหมายคูณเช่น a คูณ b นะฮะเครื่องหมายหารเช่น a หาร b นะครับส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับหารแบบเอาเศษนะครับ ใช้เพื่อหารแบบเอาเศษเช่นนะครับ a เปอร์เซ็นต์ b แบบนี้นะฮะ ตารางที่2นะครับเป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะฮะ บวกบวกนะครับที่จะนำไปใช้ในภาษา C นะเรียน บวกบวกนะครับหมายถึงเพิ่มขึ้นทีละ1ค่านะครับ ใช้เพิ่มค่าอีก1ให้กับตัวแปรเช่น a เท่ากับ b บวกบวก หาก แปร b เท่ากับ5ค่าของตัวแปร a จะเท่ากับ6นักเรียนเข้าใจนะครับ สมมุติว่า5บวกบวกแบบนี้นะครับ5แทน b นะฮะ5บวกบวก ค่าตัวแปรก็จะ บวกขึ้นไปทีละ1ก็คือ6นั่นเองนะฮะ ลบลบนะครับคือลดค่าทีละ1นะฮะก็เหมือนกันกับเพิ่มค่านั่นแหละฮะ อันนี้บวกเท่ากับ นะครับเป็นบวกค่าด้วยตัวแปรนะฮะเช่น a บวกเท่ากับ b ก็คือการบวกค่า b ค่าบวกค่า a ด้วยตัวแปร b นะฮะ a เท่ากับนะครับ ก็เหมือนกันลดค่านะฮะคูณเท่ากับก็คือคูณค่านะฮะ หารเท่ากับนะครับหารด้วยค่าตัวแปรนะฮะ เปอร์เซ็นต์เท่ากับหารแบบเอาเศษด้วยตัวแปรนะ ต่อมานะฮะเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ เครื่องหมายเปรียบเทียบเป็นยังไงนะครับ เครื่องหมายเปรียบเทียบก็มีความสำคัญอีกเช่นกันนั่นแหละนะครับ ก็คือการเปรียบเทียบตัวแปรตั้งแต่2ค่าขึ้นไปนะฮะ โดยผลลัพธ์จากการเปรียบเทียบจะเป็นจริงหรือเท็จนะฮะ โดยรวมเครื่องหมายในการเปรียบเทียบไว้ในดังตารางนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับนะครับ เป็นการเปรียบเทียบการเท่ากับนะครับ ตัวอย่างเช่น a เท่ากับ b เป็นการเปรียบเทียบการเท่ากับระหว่างตัวแปร a และ b นะครับ ซึ่งจะให้ค่าผลลัพธ์เป็นจริงหรือเท็จนั่นเองนะครับ ต่อมาเครื่องหมายตกใจแล้วก็เท่ากับนะครับ ก็คือแปลความหมายได้ว่าไม่เท่ากับนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ a ไม่เท่ากับ b นะฮะเป็นการเปรียบเทียบการไม่เท่ากับระหว่างตัวแปร a และตัวแปร b นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับจะส่งผลให้ผลลัพธ์นั้นเป็นจริงหรือเท็จนะฮะ เครื่องหมายน้อยกว่านะฮะน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับอ่านว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เครื่องหมายมากกว่านะครับ มากกว่านะครับ เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับอ่านว่ามากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะฮะ เครื่องหมายลำดับที่3นะครับ เป็นเครื่องหมายทางตรรกศาสตร์นะครับ เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์เป็นการเปรียบเทียบค่าความเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ระหว่างสิ่งต่างๆ 2สิ่งว่าเป็นจริงหรือเท็จ ในการเปรียบเทียบตรรกศาสตร์นี้นะครับ นิยมนำมา ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อการตัดสินใจการทำงานของผลลัพธ์ที่จะเป็นจริงหรือเท็จนั่นเอง โดยทั่วไปแล้วนะครับ ตารางตรรกศาสตร์นั้นจะมีอยู่3เครื่องหมายด้วยกันนะครับตารางตรรกศาสตร์นะครับ เครื่องหมายนี้นะครับ and and นะครับสองอันเรียกว่า and นะครับ หรือและนะครับ เครื่องหมายขีด2ขีดแบบนี้นะฮะเรียกว่า or นะครับ แปลว่าหรือนะฮะ เครื่องหมายตกใจนะครับ หรือ not นะครับ แปลว่านิเสธนะฮะ เรามาดูเครื่องหมายและนะครับ เครื่องหมาย and นะครับ ตัวอย่างเช่น ในวงเล็บ a น้อยกว่า2นะครับ and b มากกว่า3ครับ คือการเปรียบเทียบระหว่างค่า2ค่าโดยถูกเชื่อมด้วยและ และให้ผลลัพธ์เป็นจริงหรือเท็จนะฮะ เครื่องหมาย or นะครับ ตัวอย่างเช่น a น้อยกว่า2หรือ ใช้คำว่า or ดีกว่า a น้อยกว่า2 or b มากกว่า3ก็คือ หรือนั่นเองนะครับ เป็นการเปรียบเทียบ2ค่าโดยเชื่อมด้วยคำว่าหรือนะครับ แล้วให้ผลลัพธ์เป็นจริงหรือเท็จนะครับ เครื่องหมาย not นะครับ ตัวอย่างเช่น not a นะครับ จะได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามกับค่า a เช่น หากตัวแปร a มีค่าเป็นจริง not a จะเป็นเท็จเสมอนะครับ เป็นค่าตรงข้ามกันนะฮะ เรามาดูตารางหลักการดำเนินการด้วยเครื่องหมาย and นะฮะ ค่า A ค่า B นะฮะคอลัมน์ A คอลัมน์ B ผลลัพธ์ของ A และ B นะฮะ to I T ขออภัยนะครับ T ย่อมาจาก true แปลว่าจริงนะครับ F false นะครับ ย่อมาจากเท็จเป็นแปลว่าเท็จนะฮะ จริงและจริง จริงและจริงได้ จริงนะครับจริงและเท็จได้เท็จนะครับ เท็จและจริงได้เท็จนะครับเท็จและเท็จได้เท็จนะฮะ เครื่องหมาย or นะครับจริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้จริง เท็จและจริงได้จริงนะครับเท็จและเท็จได้เท็จนะฮะ เครื่องหมายนิเสธนะครับจะเป็นค่าตรงข้ามนะครับสมมุติว่าค่า a เป็น จริงนะครับตรงค่าตรงข้ามก็คือนิเสธ a ก็จะเป็นเท็จนะครับ ค่า a เป็นเท็จนะครับนิเสธ a ก็จะเป็นจริงนะฮะ ส่วนลำดับของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับจะเป็นการลำดับ จากซ้ายไปขวาลำดับจาก1ถึง9นะครับ เราจะดูวิธีการคำนวณนะครับจาก1บนลงล่างนะจากบนลงล่างพูดแบบนี้ดีกว่าจากบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะครับเห็นเครื่องหมายใดทำเครื่องหมายนั้นก่อนนะฮะ ลำดับแรกนะครับเป็นการทำในวงเล็บนะครับลำดับที่2บวกบวกลบลบนะครับจากซ้ายไปขวานะครับลำดับที่3คูณหารเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลำดับที่4บวกลบนะครับ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะฮะเครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับนะครับ เครื่องหมาย and or นะครับเครื่องหมายเท่ากับบวก ลบเท่ากับนะครับคูณเท่ากับหารเท่ากับเปอร์เซ็นต์เท่ากับแบบนี้นะครับ ครูจะให้ดูตัวอย่างนะ3บวก2คูณ5 3บวก2คูณ5ถ้าเป็นตามสูตรคณิตศาสตร์ทั่วๆไปเราก็จะทำ ตาม การคำนวณสูตรคณิตศาสตร์นะครับ แต่นี่นะครับเป็นการเรียงลำดับความสำคัญทาง คณิตศาสตร์นะครับเป็นตัวดำเนินการนะครับ เราเห็นเครื่องหมายใดก่อนนะฮะ เครื่องหมายคูณนะครับเพราะว่า คูณกับบวกตัวไหนมาก่อนกันครับ คูณใช่ไหมครับคูณมาก่อนบวกใช่ไหมครับบวกอยู่ลำดับที่4คูณลำดับที่3เราก็ต้องทำลำดับที่3ก่อนนั่นเองนะครับก็คือ2คูณ5เท่ากับ10นะครับ10มาบวกข้างหน้านะครับเป็น3นะครับเป็น13คำตอบในข้อนี้ก็คือ13นั่นเองนะครับ ในการทำงานของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับคอมพิวเตอร์จะมีลำดับการทำงานดังนี้นะฮะ เครื่องหมายวงเล็บนะครับคอมพิวเตอร์จะดำเนินการคำนวณในวงเล็บก่อนเสมอนะครับคูณหารเปอร์เซ็นต์จากนั้นจะทำการคูณหารโมดูลัส เรียงจากซ้ายไปขวานะครับเจอเครื่องหมายใดทำเครื่องหมาย เจอเครื่องหมายใดก่อนทำก่อนนะครับ เน้นนะครับเจอเครื่องหมายใดก่อนทำก่อนบวกลบทำการบวกลบเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการ การทำงานตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ที่นักเรียนจะต้อง จำและนำไปใช้นะครับ ก็สำหรับคลิปการสอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ